สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยว มาทำน้ำยำกันนะคะ วันนี้ผมจะทำยำ มาม่าแล้วก็ยำวุ้นเส้นสองอย่างพร้อมกันเลยนะคะ ของแม่ก็จะเป็นยำ มาม่ายำวุ้นเส้นนะคะ ส่วนของลูกก็จะเป็นมาม่า แล้วเครื่องยำเราก็จะมีพริกนะคะ บุ๋มจะปั่นเอานะคะ วันนี้พริกแล้วก็กระเทียมดองประมาณ 4-5 หัวนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปปั่นกันก่อนเลยจ้า ขออภัยในความหน้าสดนะคะ ทุกคนวันนี้แบบ <laughs> ไม่ได้ออกไปทำงานนะคะ ปวดแขนค่ะ ปวดแขนแล้วก็ มีเวลามาทำยำให้ลูกกินนะคะไปเดี๋ยวเราไปปั่นพริกกันก่อนเลยค่ะ โอเคค่ะ ปั่นให้ได้ประมาณนี้ก็พอนะคะ เดี๋ยวก็จะไปทำการปรุงกันเลยนะคะ เริ่มจากผมจะ เริ่มจากการหั่นหมูยอก่อนนะคะ หั่นตามใจชอบ หนูจะเอาแบบไหนลูก
อืม
หั่นแบบนี้
เอา
หรือว่าเอาแบบยาวๆแบบนี้เหรอ
เอาแบบนั้นดีกว่า ใช่
เอาแบบนี้เหรอ โอเค เริ่มจากการหั่นหมูยอนะคะ ตามใจชอบเลย อันนี้ก็คือมาม่าของไข่มุกนะคะ เขาก็จะทำเอง ด้วยการลวกมาม่าก่อน <laughs> นี่ เก่งแล้วตอนนี้
ทำอันนี้ให้แม่ไปแล้ว ทอดไข่เจียว
ทำไข่เจียวให้แม่กินก็ได้แล้ว ทำยำเองก็ได้นะคะ ตอนนี้น้องก็ฝึกทำไปเรื่อยๆนะคะ หลายๆอย่าง กำลังจะเก่งแล้วโตเป็นสาวแล้ว อันนี้ก็คือ ที่เราปั่นไว้ตะกี้นี้นะคะ อุ้ยมันจะเผ็ดไหมเนี่ย เหมือนจะเนาะ หนูกินได้ไหมลูก
ฮะ
พอไหม
เยอะเกินไป
ก็สองคนไง <coughs> เนาะ
อืม
ได้อยู่หรอกแม่ว่า
ได้
ไม่น่าใส่เยอะเลยอะ ตามด้วย
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลมะพร้าว
อ่ะไม่เรียกว่าน้ำตาลปี๊บเหรอ
ได้เหมือนกัน แต่อันนี้นี่ไง มันมีรูปมะพร้าว
อืม
แล้วก็เรียกเนี่ย น้ำตาลมะพร้าว 100% หรือเปล่า
น้ำตาลอ่ะ
<laughs> ชูรสนะคะ ใส่ไปนิดนึง
โหนิดเดียว
ไม่ต้องเยอะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ โอเค ไม่เยอะไม่เยอะ ตามด้วยน้ำปลาแท้ของเรา ใส่เข้าไปเลย เค็ม
พอ
แล้วก็มะนาว
ก่อน
บีบมะนาว โอ้โห มะนาวแบบ น้ำดีมากเลยอ่ะ
น้ำเยอะ
มะนาวสัก ประมาณ3ชิ้น แล้วเราก็จะทำการคนนะคะ ให้น้ำตาลมันละลายนิดนึง อุ้ย เผ็ดแน่น่ะ
พ่อโทรมา
ตอนนี้น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวผมจะใส่ น้ำอันนี้ลงไปหน่อยนึง หน่อยเดียวจริงๆเนาะ แล้วก็น้ำเปล่า ตามด้วยน้ำเปล่า อู้หู
เยอะเกิน
เยอะเกิน ไม่เยอะลูกไม่เยอะ
จืดแล้วมั้ง
ไม่เยอะ เชื่อแม่ นี่ โอ้ อร่อยเหมือนเดิม โอ้ย <laughs> ทำไมช้อนมันเป็นอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวไปเอาช้อนใหม่ก่อน ผสมให้น้องไข่มุกก่อนนะคะ อันนี้ของไข่มุก แล้วของแม่จะเป็นอัน เส้นวุ้นเส้นนะ ใส่ผักไหมลูก
ใส่
ใส่น้ำยำไปอีกหน่อยนึงนะ ใส่ผักโรยหน้าให้มันมีสีสันนิดนึงเนาะ
อืม
เอาหมูยอเพิ่มไหม
พอแล้ว
อุ้ยน่ากินอ่ะ โอเค เรียบร้อย
โอเค
อันนี้ของบุ๋มเอง ใส่วุ้นเส้นลงไป นี่ แล้วก็คนเลย เส้นมาม่าก็จะไม่ค่อยอืดเท่าวุ้นเส้นนะคะทุกคน คือวุ้นเส้นเนี่ยนางจะดูด
แม่เผ็ดมาก
นะ <laughs> สีสัน แล้วก็ใส่ผักไปเลย นี่ มีอะไรในตู้เย็นเราก็เอามาทำกินนะคะ จบ ปิดคอร์สเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันเลย มาชิมกันเลยความเผ็ด เผ็ดมาก เผ็ดจริง พริกอะไรเผ็ดขนาดนี้ <laughs> เอาไม่ผักกระขา เผ็ดไปหน่อยนะคะ แต่ก็อร่อยมาก คลิปนี้ก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะคะทุกคน แซ่บอีหลี